สลักปีกนกบนต่อเลยนะคะ ตัวนี้ของ Toyota Toyota RN ยี่สิบห้า นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ Toyota RN ยี่สิบห้า โอเค รูนะคะ รูในตัวนี้อยู่ที่ สิบสี่ มิลนะคะ เท่ากันทั้งสองรู แล้วก็มาดูที่จุดกึ่งกลางของรู แปดสิบ มิลค่ะ จุดนี้นะคะ จุดนี้อยู่ที่ สิบเก้า ประมาณ สิบเก้า มิลค่ะ จุดนี้ สามสิบ มิล นี่ก็ ยี่สิบแปด มิลนะคะ เกลียว เกลียว ยี่สิบเก้า มิลค่ะ ความยาวนะคะ เริ่มจากจุดนี้ก่อนนะคะ จุดนี้มาสู่จุดนี้นะคะ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวทั้งหมดเลย อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตรค่ะ